ในการแข่งขันโอลิมปิก ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันแบบกดดันมันยากอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือเราสามารถเข้าไปแข่งขันได้ โดยที่เราทำตามความสามารถทำตาม performance ของตัวเองได้วอมคิดว่าเป็นความฝันสูงสุดของนักกีฬาทุกคนที่จะได้ไปเข้าร่วมภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้รับใช้ชาติเนาะการที่เราแบบมีธงติดอยู่ที่หน้าอกอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนกันที่เราไป representing ไทย การเป็นคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
มาเชียร์นักกีฬาไทยกันนะครับ น้องวอร์ม อิศราภา อิ่มประเสริฐสุขนะครับ
ชื่ออิศราภา อิ่มประเสริฐสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อวอร์ม เป็นนักกีฬายิงเป้าบินทีมชาติไทยประเภทสกีตหญิงค่ะ
เยี่ยมครับ น้องวอร์ม อิศราภาครับ
กีฬายิงเป้าบินจะมีประเภท 3 ประเภทง่ายๆค่ะ ก็จะมี trap คือเป้าจะพุ่งออกไปข้างหน้า นักกีฬาสามารถยิงได้ 2 นัดค่ะ ก็คือทำให้มันแตก แตกก็คือได้คะแนน แล้วก็ประเภท skeet เป้าจะออกทางซ้ายขวา cross กันค่ะ มีเป้า 1 เป้า มีเป้า double 2 เป้าค่ะ ยิง 1 เป้า 1 นัด แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือ Sporting Compact ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งที่มีความ challenge ก็คือเป้าเราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าผู้ตั้งเป้าในสนามนั้นจะตั้งเป้าแบบไหน เราต้องดูหน้างานแล้วก็ยิงที่หน้างานเลย เสน่ห์ของมันก็คือการที่มันไม่อยู่นิ่งอะค่ะ เป้ามันเคลื่อนไหวตลอด เราเคลื่อนไหวตลอด แล้วก็ในการที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ต้องมีความละเอียดอยู่ในนั้นด้วยค่ะ องค์ประกอบที่จะทำให้เล่นกีฬานี้ก็หนูว่าน่าจะเป็นสายตา แล้วก็สมาธิ แล้วก็การเคลื่อนไหวที่มันซิงก์กับเป้าอะค่ะ สายตาก็การมองอะค่ะ คือการที่เราเพ่งเกินไปมันก็จะไม่ดี การที่เราไม่โฟกัสเลยก็จะไม่ดี มันต้องหาจุดกลางสำหรับการมอง แล้วก็สมาธิเราก็ต้องฝึกสมาธิเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่แข่งกับตัวเองค่ะ เพราะว่าเราต้องยิงแต่ละเป้าทำคะแนนให้กับตัวเอง แล้วก็การเคลื่อนไหวก็คือเราก็ต้องมีการยกปืน มีการเคลื่อนที่ มีการหมุนตัวอย่างเงี้ยค่ะ ที่เพื่อจะให้ กล้ามเนื้อของเราจำอะค่ะ เป็นพวก muscle memory ในการยิงแต่ละเป้า ความยากก็คือน่าจะเป็นการที่ต้องนิ่งแต่ต้องเคลื่อนไหว ก็คือการที่ต้องรับแรงกดดัน การที่ทำซ้ำๆทำให้เรามีความแบบ stable อะค่ะ ให้มันแบบ consistency พอตื่นเต้น พอเวลามีแข่งเราตื่นเต้น เหมือนร่างกายมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราซ้อม ก็เลยบอกว่าสมาธิ สติอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นในการที่เราต้องใช้ในการแข่งขัน
สองนัดแรกผ่านไปน้องวอร์มไม่มีปัญหานะครับ สร้างผลงานได้อย่างเซอร์ไพรส์นะครับ
การแข่งสอนเยอะมากค่ะ การที่เราแข่งขันกับตัวเอง กีฬายิงเป้าบินเป็นการแข่งขันกับตัวเองเนาะ แล้วก็สามารถเอาการแข่งขัน การฝึกซ้อมเพื่อเอาไปแข่งขันเนี่ย มันก็สอนอะไรเราหลาย ๆ อย่าง มีความเหนื่อย มีความท้อ มีความล้า เราก็ต้องจัดการตัวเองให้ดี การใช้ชีวิตก็คือเราก็สามารถเอาชีวิตนักกีฬาเนี่ย ไปพลิกแพลงใช้กับชีวิตในบทบาทอื่นของตัวเองได้ เรารู้สึกท้อได้ เรารู้สึกเหนื่อยได้ แต่อยากให้คิดกับตัวเองอีกทีว่าเราทำไปเพื่ออะไร เราชอบมันจริงๆไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าสมมติว่าอุ้ยเราจะไปต่อ เราจะเล่นต่อ ก็สร้างกำลังใจให้กับตัวเอง แล้วก็ออกจากบ้านมาซ้อมต่อ
โอลิมปิกเกมให้กำลังใจ น้องวอร์มกันครับ ครับทิ้งทวนครับ
ต้องขอบคุณครอบครัวก่อนค่ะ ที่ให้การ support เนาะในการยิงปืนเนี่ยคือเราใช้ชีวิต 99% เลยกับที่สนามอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณที่ support ให้กำลังใจ ขอบคุณสมาคมกีฬายิงเป้าบินค่ะ คือให้การ support ในการส่งแข่งการฝึกซ้อม ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ยังมองเห็นว่ายังมีโอกาสในการแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบคุณการทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่เข้ามาช่วยสนับสนุนในปีนี้ แล้วก็ขอบคุณ Timberland Thailand ค่ะ ให้การสนับสนุนเรื่อง อุปกรณ์การแข่งขัน
เข้าเป้าหมดและนี่คือผลงานที่ดีที่สุดของประวัติศาสตร์ยิงเป้าบินของไทยเราแล้วครับ